ครับ โอ้ย มื้อนี้มีโอกาสออกมาถ่ายคลิปข้างหน้าเด้อพี่น้อง คนกำลังมา ขอลายเซ็นเลยค่ะ ขอลายเซ็นนะคะ เว้ย เขาตัดผมใหม่ เขาตัดผมใหม่
ไทยได้แล้ว แม่ฝากมา 499
<laughs> เลขสวยอะ
599 นะลูก เป็น 599
นี่ทีละ ไป นี่ที นี่ทีละ
นะ ไปไกลแล้ว
คนนี้ค่ะ อุ๋งอิ๋ง
ของแม่แต่
599 รับทราบค่ะ คือว่า 499
499 แต่ว่ามีผู้ประสงค์ออกนะ 100 คะแนน จากนี้ศิลปิน 599 แหม
ให้พ่อใส่อีกบาทหนึ่งบ่ เป็น 600
ขอซื้อบาทหนึ่ง สลบแป๊บหนึ่ง มันก็เข้าดากข่อยจนตัวขันบาทหนึ่ง
เอา <laughs> บาทหนึ่ง
อุ้ย มีสลึงหนึ่งค่ะ
มีสลึงหนึ่ง อุ้ย
สลึงหนึ่งยังเอาอยู่ไหม
เอาไปจ่ายเซเว่น
ต่อให้จบ เรามีน้อย เรามีน้อย ขายน้อยค่อยบรรจง
นั่น เข้าไป เข้าไปนั่นพ่อ พ่อเข้าไปน่ะ
เข้าไปแล้วออกบ่ได้บ่ เข้าดากข่อยบาท 25 สตางค์
นั่นเห็นบ่ล่ะ
เข้าแต่ว่าบักหลาย
โอ้ย บาท 25 สตางค์
ลงกระตาเราเอาขึ้นบ่ได้บ่ได้ 25 สตางค์
ลงบ่ได้มันหายาก
เอาไปเสียเซเว่น
เพราะว่าอ c เซสซอรี่หลายในกระเป๋า
โอ้ มาแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้น้องกินเป็นไหม
โอ้โอ้ โอ้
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 เจ้ามือใหญ่
เนี่ย เนี่ย
คือเจ๊ทับข่อยบาทหนึ่งไหม ได้บาทหนึ่งไหม
<laughs> โอ้ย เก๋ทับพยนต์แห้งว่าหันพยนต์ให้บาทหนึ่ง
ทับสี่
5 6 7 8 ว้า
ตัวนี้เก็บไว้เลย
เลขยัง ขาดทุน มันแบงค์ใหม่มั้ง
ไม่มันเลย ขาด เอาไปติดเอา
เก็บ
17
ย่าจ๋าเยอรมัน
ยาจากเยอรมัน
ไม่
ขาดซ้ำไว้
เอาใหม่นี่มันขาด หน้าไม่ค่อยชัด
เลข
เลขก็อยู่พี่ นั่นผมมีเลข
มันขาด3ตัวท้ายนั่นน่ะ
พอจะไปติดเอา เลขยัง
เลขยังพ่อ
เห็นบ่พ่อเห็น
โอ้ย
ไปบ่เห็นคือก็
เออ
เบิ้งเจ๊แล้วเบิ้งกระสือบ่ถือดอก
เจ้าก็บ่ถือ
ไปก็บ่ถือ เข้าเบิ้ง
เศร้าเบอร์
พ่อมันเล็ก
อีสัตว์ ต้องเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
จื้อ
ดี เด้อ เมลอนเมลอนลูกยอน นาน เมลอนเมลอนลูกยอน อะไรนะ เสื้ออะไร เสื้ออะไร
เสื้ออะไรเสื้ออะไรโอ้ยังไม่ได้เลย โอ้ยเห็ดปากจังสั้น
พ่อบอกว่าใจอุ้งอิงซ้อมโตหนูจำได้ตอนในเบิ้งแบบน่ะ
นาน
มันยังไม่มาไม่ครบ
นาน
ครบแต่เสื้ออุ้งอิงคนเดียวคนอื่นได้หมด
ไม่ตัว SS มันยังไม่มา
เออ แล้วไป
เอ็ดเอ็ดพะนะน้อยก็สิน้อยพูด
มาหน้าเพิ่นกระบอกใส่เฮาดอกเสื่อม
โอ้ย
เพราะว่าเสียแบนเพิ่นนั่นมาตีแบนเพิ่นกำลัง
เฮ้ยพยุทธใส่เสื้อสวยมาก
โอ้ย
ต้องขอบคุณเจ้าของเสื้อด้วย
ขอบคุณเจ้าของเสื้อ
ใช่
คุณนะคุณนะกันชัยลำเพลิน Official
นักดนตรีใช้เหมือนได้เหมือนเห็นว่าคน
คุณนะอ๋อแสบตา
มาแล้วก็ไปกินข้าวซะก่อน
นักดนตรี check sound ยังจะให้ 3,000 อีก2 เพลง
เออรอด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 สามสาม
การหักหัวคิ้วไว้พัน
เออ หาหัวเขี้ยว1,000
มีการหักหัวคิ้วไว้1,000พอแม่โอ้
ฝุ่นเยอะมากเลย
จริง ไฟแตกมาถึงรู้ว่าฝุ่นเยอะจัง พลาดแล้วแหละไม่ได้เอาแมสออกมาด้วย
เฮ้ย พ่อหมู JO2
พ่อหมู JO2 ขอบคุณครับ มาเด้อจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อกันหลายๆเด้อคลิปนี้ลงตอนใดก็ได้เบิ่งตอนนั้นแหละจ้ะพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ลงตอนใดก็ได้เบิ่งตอนนั้นเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่า บ่รู้ว่าเน็ตใส่การใดบ่ <laughs>
หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย คนหลายหลายค่ะพี่น้องวันนี้
สี่
คะ
ว่าเธอเป็นคนแต่งตัวเอิ้นให้ยายเนี่ยเขาเซ็นให้นำบ่
เขา
ยายเตรียมไว้
หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง เอายายคือบ่เข้าไปว่าหันเขานั่งอยู่เอาบ่ เซ็นให้ยายแน่
คุณจะบอก
เส้นไปไหนคะ
โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้สนิทจ้าฝากช่องแองจี้ที่นั่งเองเราก็เอาไปเที่ยวนะจ๊ะฝากหนังเรื่องใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะคะขายออนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่นะจ๊ะฝากด้วยนะครับคายอ้อสวัสดีจ้า อาแม่หันหน้ามาแม่ เปิดนะเด้อมาหยอดแสงจ้า สวัสดีค่ะ